สวัสดีค่ะพี่น้อง มื้อนี้มาเก็บบักพริก พริกหน่วยใหญ่ใหญ่พี่น้อง มึงกี่ล่ะพี่ มีแต่หน่วยใหญ่ สดๆ เบิ่งแหน่กระสอบตั้งลาบสาบพี่น้องเอ้ย ดกกะดกคักดกแหน่ โอ้ มีแต่หน่วยใหญ่ สะออนนำข่อยบ่ ผู้ใดอยากมาเก็บก็มาเก็บเด้อพี่น้อง ผู้เก็บเก่งเพิ่นก็ได้ 100 กว่าแล้วเด้พี่น้องนี่ ผู้เก็บบ่เก่งก็สิได้อยู่ดอก 60 70 โล สวนบักใหญ่ทางนี้เพิ่นเก็บแล้วเด้อพี่น้อง ได้บักพริกดกๆ ปานนี้เป็นหยังสิบ่ได้ มีแต่หน่วยใหญ่
นำเอา นำเอา
เผานำ เผานำ พู้นเพิ่นเก็บอยู่ทางสวนพู้นก็มี ฝั่งนี้แล้วแล้วพี่น้อง เดี๋ยวฝั่งนี้ ฝั่งพู้น พู้น พู้น
นั่งเก็บบักพริกอยู่นี่
พู้น พ่อใหญ่นี่ จักปีแล้วนี่
โอ้ย ก็สิเข้า 70 แล้ว
ป๊าด เพิ่นยังแข็งแรงอยู่เด้นี่ เบิ่งติล่ะนี่ สิ 70 แล้ว ยังแข็งแรงเสย ยังเก็บบักพริกได้ พ่อใหญ่ได้บ่หลายดอก มื้อนี้ 80 โล
เอาเนาะๆ 80
เอาเนาะๆ พ่อใหญ่เก็บเก่งแฮงเด้นี่ 80 โลเนาะๆ เบิ่งติล่ะบักพริกมีแต่หน่วยใหญ่พี่น้อง เก็บให้เพียง สิว่าอันตัวอีกพุ้น แต่หน่วยใหญ่ ทีมงานเก็บบักพริกเด้อพี่น้อง ฟากมูล ผู้ใดสิมาเก็บก็มาเด้อมื้ออื่นนี่ ดกก็ดกหาย หลายคัก สะออนหยังดอก สะออน บ่สะออนหยังดอก สะออนหน่วยใหญ่ เทิงใหญ่เทิงดกเทิงสด เอาคลิปนี้ส่ำนี้เด้อพี่น้อง คลิปหน้าพ้อกันใหม่ สวัสดีค่ะพี่น้อง พริก เห็นบ่พี่น้อง ดกคักดกแน่ มีแต่หน่วยใหญ่ค่ะ